เอาเหรอ ตั้ม ผ่อกะ แสลม หัน นี่กะ มือกวนลาบอะ เออ เนาะ เอาเหรอ เหนียวนิกเลยเหรอ
ผ่อนี้ ผ่อนี้
ฮะ นี่นะ
เออ ตกแล้วนะ
โอ้ เนี่ย ตั้ม ตาคิงมีกอออลาบอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ เหนียวปอก็อ่ะ ฮะ โอ้
พอแล้ว เอา อิ่มแล้ว
กวนแล้วนี่ เขาพร้อมก็พร้อมเคี่ยวเขาตันหันกวนทำไมแล้วคือเขานี่พร้อมวะ โอ้ ห่อฝีมือนะห่อนี่ห่อ เปิดร้านอาหารบ่
เนาะ
เปิดร้านอาหารอยู่ตังเจียงแสนปุ้นเนอะ ผมไปน้ำปุ้นน่ะ <laughs> ตังแม่สายนี่โล่งเฮ้ย เอา อันนี้มือละ แต่เอาความมือเขาพร้อมกันมั้ง อันนี้มีจิ๊นป๋านะเนาะ มันจะมีว่านี่นะ มีกะเขานี่นะ มันจะว่าข้าวโคอย่างนั้นเนี่ย โอ้ ความพอแล้ว
มาตกกันเลยนะ
โอ้ ห่อเด็ดขนาด สุดยอดเฮ้ย แฟนพันธุ์แท้เลยเฮ้ย ถ้าตกมาก็ไม่ได้กินนะเนาะ
ไม่ได้กินนะ
หมดเวลาเลย เออ เด็ด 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 เด็ด
มันก้นยิ่งเหนียวอะ
เออ ห่อ อี้กะ นี่เปิ้นฮ้องว่าลาบเหนียวได้เนาะ ลาบหมูเหมือนกันนะ
เหมือนกัน
ถ้าเฮาอยากเอาเหนียวนี่นะ
ต้องลาบ ต้องใส่เลือดนะ ต้องใส่
โอ้ ไปบอกสูตรเขาอะ ไปบอกสูตรเขาอะ
เออ เหมาะ
เขาต้องมาเอาวันพญาวันมากับไอ้บ่าตั้ม บ่าเบส บ่าบอลเขาเนี่ย ตี้ว่าหมู่กิ๋นลาบดีๆ น่ะนี่
อี้นะ
เออ
อ๋อ นี่
พอลีลาก๋านกวนนี่ นี่ แล้วจะไปใส่เสื้อนะ เวลากวนลาบนะ มันจางก็เอาเฮอย่อยใส่พ่องเนาะ
ได้กะ
นี่ เออ
มีละ
นี่ มีครับ
ผักนี่เฮาลาบสูตรไว้เรียบร้อยละ
อ๋อ
ก๋างโต้งเนาะ ครับ เอาง่ายๆ
เนี่ยกะ เออ เด็ดขนาดฝีมือนะ